ความลี้ลับ ตำนานแห่งเมืองใต้บาดาล และตำนานของพญานาค ที่หลายคนยังไม่เคยรู้จัก หรือยังไม่ได้สัมผัสกับตำนานสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพญานาค ซึ่งมีอยู่จริงในปัจจุบัน ตามความเชื่อโบราณ เชื่อว่าเมืองหลวงของพญานาคอยู่บริเวณแม่น้ำโขงหน้าวัดไทย ในคืนหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดไทยได้นิมิตว่า มีหญิงชายร่างกายสีดำมานิมนต์ให้สร้างสัญลักษณ์ประจำเมืองบาดาล หรือเมืองพญานาคไว้ที่เมืองมนุษย์ ณ บริเวณวัดไทย จึงได้ก่อสร้างเป็นอุโมงค์รูปพญานาค สูง สิบเก้า เมตร ทางเข้าจะเชื่อมเข้าไปในลำตัวของพญานาค ภายในแบ่งเป็นห้อง ภายในแบ่งเป็นถ้ำจำลองเจ็ดห้อง แต่ละห้องแสดงถึงเรื่องราวของเมืองพญานาค ริมฝั่งโขงหน้าวัดไทย เป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดของจังหวัดหนองคาย ในวันออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ขอเชิญทุกท่านมาร่วมพิสูจน์ตำนานแห่งพญานาคกันนะคะ